โรคหลอดเลือดสมองหรือว่าสโตรก หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันเป็นเรื่องไกลตัวเรานะ แต่จริง ๆ แล้วนะครับ มันคือภัยเงียบที่อาจจะซ่อนอยู่ในไลฟ์สไตล์ของพวกเราหลาย ๆ คนเลย และที่สำคัญที่สุดก็คือ พลังในการป้องกันเนี่ยอยู่ในมือของเราทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าจะทำมันได้อย่างไร ลองดูข้อมูลนี้สิครับ น่าตกใจนะครับว่าโรคสโตรกเนี่ยคือหนึ่งในสาเหตุหลัก ๆ ของการเสียชีวิตของคนไทยเลยนะ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ หรือเรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่เป็นความจริงที่พวกเราทุกคนควรจะหันมาใส่ใจกันอย่างจริงจังได้แล้ว แล้วคำว่าสโตรกเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ มันคือภาวะที่สมองของเราเนี่ยขาดเลือดไปหล่อเลี้ยงครับ ซึ่งมันเกิดได้จาก 2 สาเหตุหลักๆ คือ 1. หลอดเลือดมันเกิดอุดตันขึ้นมา หรือ 2. หลอดเลือดในสมองมันแตกเลย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ผลลัพธ์ก็คืออันตรายถึงชีวิตได้เหมือนกันครับ เอาละครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า กับเรื่องภัยเงียบใกล้ตัว ทำไมผมถึงใช้คำนี้น่ะล่ะครับ เดี๋ยวได้รู้กัน ใครที่เคยเชื่อว่า โอ๊ย สโตรกเป็นโรคของคนแก่เท่านั้นนะ บอกเลยว่าต้องคิดใหม่แล้วล่ะครับ เพราะในยุคปัจจุบันเนี่ยไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต การกินการอยู่ของเราเนี่ย มันทำให้โรคนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัยจริง ๆ ไม่มียกเว้นเลยครับ แล้วอะไรล่ะคือ ต้นตอที่แท้จริงของมัน เรามาเจาะลึกกันดีกว่า ว่าปัจจัยเสี่ยงอะไรกันแน่ ที่เป็นตัวการร้ายทำให้หลอดเลือดของเรามีปัญหา ต้นตอหลักๆ เลยนะ หนีไม่พ้นกลุ่มโรคที่คุ้นหูกันดีอยู่แล้ว ก็คือกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ NCDs นี่เองครับ โดยเฉพาะ 3 ทหารเสือเลยนะ คือเบาหวาน ความดันโลหิตสูง แล้วก็ไขมันในเลือดสูงครับ สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพเลยนะครับว่าแต่ละโรคมันทำร้ายหลอดเลือดเรายังไง เริ่มจากเบาหวานก่อนเลย พอน้ำตาลในเลือดสูงปุ๊บ มันจะทำให้เลือดเราข้นขึ้น ไหลไม่สะดวก ทีนี้ล่ะครับ โอกาสเกิดลิ่มเลือดไปอุดตันก็สูงขึ้นมาทันที ต่อมาคือความดันสูง อันนี้จะทำให้หลอดเลือดอักเสบ เปราะบาง แล้วก็เสี่ยงที่จะแตกได้ง่าย ๆ เลย และสุดท้ายไขมันเลว หรือ LDL ที่สูงเกินไปเนี่ย มันจะค่อยๆ ไปเกาะตามผนังหลอดเลือดของเราครับทำให้หลอดเลือดมันแข็งขึ้น แล้วก็ตีบลงเรื่อยๆ พอเรารู้ปัจจัยเสี่ยงแล้วนะ สิ่งที่สำคัญมากๆ อย่างที่ต้องรู้ไว้เลยก็คือ สัญญาณเตือนครับ เพราะเรื่องนี้เนี่ยมันคือการแข่งกับเวลาเลย ช้าไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว ถ้ารู้สึกว่ามีอาการเหล่านี้ ต้องรีบไปโรงพยาบาลทันทีเลยนะครับ มีหลักการจำง่ายๆ นะครับ เขาเรียกว่า FAST F ก็คือ face สังเกตว่าใบหน้าอ่อนแรง หรือเบี้ยวไปครึ่งซีกหรือเปล่า A คือ arm แขนขาอ่อนแรง ยกไม่ขึ้นข้างใดข้างหนึ่ง S คือ speech ปากเบี้ยว พูดไม่ชัด พูดลำบาก และตัว T สำคัญที่สุดเลย time เวลาครับ คือต้องไม่ลังเล ต้องรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมขอย้ำอีกทีนะครับ จำเลขนี้ไว้ให้ดีๆ เลยนะ 4 ชั่วโมง นี่คือหน้าต่างทองคำเลยก็ว่าได้ เป็นตัวตัดสินเลยว่าจะรอดหรือจะพิการ การไปถึงมือหมอให้เร็วที่สุดจึงสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ เอาล่ะ พอรู้ถึงความน่ากลัวและสัญญาณเตือนกันไปแล้ว อาจจะเริ่มใจเสียกันใช่ไหมครับ แต่ต้องไม่กังวลครับ เพราะช่วงต่อไปนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่สร้างพลังใจ นั่นก็คือ วิธีป้องกันที่เราทุกคนเริ่มทำได้ด้วยตัวเอง ใช่แล้วครับ มี 4 ข้อหลักๆ ง่ายๆ เลยที่เป็นหัวใจสำคัญของการป้องกันโรคสโตรก ซึ่งเราทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ทันที นี่แหละครับคือสี่เสาหลักของการป้องกันโรคสโตรก มันคือการปรับไลฟ์สไตล์ง่ายๆ ที่จะส่งผลดีอย่างมหาศาลเลยนะ ก็จะมี 1. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ 2. กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพ 3. ควบคุมน้ำหนัก และสุดท้าย 4. ลดการดื่มแอลกอฮอล์ ง่ายๆ แค่นี้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลย การออกกำลังกาย ไม่ต้องหักโหมอะไรมากเลยนะครับ แค่เดินเร็วๆ วิ่งเหยาะๆ ว่ายน้ำหรือปั่นจักรยานก็ได้ ทั้งหมดนี้มันช่วยปั๊มให้ระบบไหลเวียนเลือดของเราทำงานได้ดีขึ้น แถมยังทำให้ร่างกายแข็งแรง และที่สำคัญช่วยลดความเครียดได้ดีมากๆ เลยครับ ข้อที่ 2 คือเรื่องอาหารการกิน หลักการง่ายนิดเดียวเลยครับ อะไรที่ผัดผัดทอดทอดๆเค็มจัดๆ หวานจัดๆ พยายามลดลงหน่อย แล้วหันไปเพิ่มผักให้มากขึ้นในแต่ละมื้อ แค่นี้เอง เป้าหมายหลักๆ ก็เพื่อคุมระดับไขมันกับน้ำตาลในเลือดของเรา ไม่ให้มันพุ่งสูงเกินไปไงครับ มาถึงข้อที่ 3 การคุมน้ำหนัก อันนี้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ ลองดูนะครับ พอเราน้ำหนักเกินเนี่ย ความเสี่ยงโรค NCDs มันก็พุ่งสูงขึ้น หัวใจก็ต้องทำงานหนักขึ้นเป็นเท่าตัว แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีได้ มันก็เหมือนเราไปช่วยลดภาระให้หลอดเลือดโดยตรงเลย ทั้งความเสี่ยงที่จะตีบ แตก ตัน ก็น้อยลง เลือดก็ไหลเวียนสะดวกขึ้นเยอะเลยครับ และข้อสุดท้ายคือการลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ ทำไมถึงต้องลดน่ะเหรอครับ เพราะมันเป็นตัวการโดยตรงเลยนะ ที่ทำให้ความดันเลือดเราสูงขึ้น ไปกระตุ้นให้ร่างกายเกิดการอักเสบ และที่ร้ายไปกว่านั้น คือมันเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดลิ่มเลือดไปอุดตันได้ง่ายขึ้นอีกด้วย ทีนี้นอกจากเรื่องไลฟ์สไตล์แล้วนะครับ ในแหล่งข้อมูลที่เราไปศึกษามาเนี่ย เขามีการพูดถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า VTAL ซึ่งมีสารสกัดจากซูเปอร์เบอร์รี่ โดยข้อมูลระบุว่าอาจจะช่วยเรื่องลดการอักเสบ และลดไขมันเลวหรือ LDL ได้ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่หยิบยกมาจากในแหล่งอ้างอิงโดยตรงเลยนะครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ หัวใจสำคัญที่สุดของการจัดการกับโรคสโตรกก็คือ แนวคิดที่ว่าการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษาเสมอครับ มีคำพูดหนึ่งจากแหล่งข้อมูลที่ผมว่ามันทรงพลังมากๆ เลยครับ เขาบอกไว้ว่าการป้องกันเป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการรับมือกับการเกิดสโตรกซึ่งมันจริงมากๆ เพราะถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย การจะแก้ไขให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม มันยากมากจริง ๆ ครับ แล้วทำไมการป้องกันมันถึงสำคัญขนาดนั้น ก็เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ช่วยลดความเสี่ยงต่อชีวิตของเราอย่างเดียวนะครับ แต่มันยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการรักษาที่อาจจะสูงลิ่ว ช่วยให้เราไม่ต้องเป็นภาระของคนรอบข้าง และเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือ เราได้สุขภาพที่ดี ได้ชีวิตที่แข็งแรงกลับคืนมานั่นเองครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมอยากจะทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้ทุกคนได้ลองกลับไปคิดกับตัวเองดูว่า ถ้าจะเลือกทำอะไรสักอย่าง แค่อย่างเดียวที่เป็นเรื่องเล็กๆ ที่เราสามารถเริ่มได้เลย ตั้งแต่วันนี้เพื่อเป็นของขวัญให้กับสุขภาพของตัวเองในระยะยาว สิ่งนั้นจะเป็นอะไรครับ